Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิวสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสาวกสายซิ่งเลยลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้แต่งมาให้พร้อมใช้งานแบบแต่งมาให้เลยสวยงามด้วยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลย HONDA JAZZ นะคะ หนึ่งจุดห้า S นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านอีกด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหน้าของเขากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวเรือนก็จะเป็นสีขาวสวยงามแบบนี้เลยลูกค้าขายดีสุดๆนะคะ สีนี้แล้วก็สีด้านหน้า สีเต็มสีสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีเศษหินกระเทาะเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟนะคะ มาในรูปทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะคุณลูกค้าโคมไฟใสๆไม่มีบิ่นไม่มีแตกอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำเพิ่มหรือว่าตกแต่งเพิ่มเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะ มาเป็นโครเมียมเท่ๆเข้ากับตัวรถแบบนี้เลยลูกค้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบิ่นเลยนะคะ สวยงามมากๆคุณลูกค้าเหมาะมากสายซิ่งนะคะคันนี้โหลดต่ำแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค มาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าล้อคันนี้นะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเก่าตกแต่งมานะคะซิ่งมากคุณลูกค้าเข้ากับตัวรถสุดๆนะคะ ก็จะเป็นสีแบบว่าออกรมดำเล็กน้อยนะคะ สภาพแม็กก็คืออาจจะมีรอยขูดบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคุณลูกค้าแผลไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ยางคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะคุณลูกค้าดอกยางก็คือยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะคุณลูกค้าก็จะติดอยู่ตรงซุ้มล้อแบบนี้นะคะ ระบบไฟยังติดอยู่ทุกดวงแน่นอนคุณลูกค้า โอเค มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับการสาดสวยงามแบบนี้เลยคุณลูกค้า ไม่มีบิ่นไม่มีแตกอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มดำรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูโครงสร้างด้านในของเขากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่เปิดกันให้เห็นแบบนี้เลยลูกค้าดูโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คทรงกลมสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวด้วยนะคะ โอเค ขออนุญาตเก็บนิดนึงนะคะ อ่าโอเค แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะคุณลูกค้าอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ คุณลูกค้าดู อารอยน็อตอะไรต่างๆ รอยขันมาน้อยมากๆ แล้วก็เลขตัวถังนะคะ ยังชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะคุณลูกค้ามาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะตำหนิอาจจะมีรอยสีลอกบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ คุณลูกค้าแต่ไม่น่าเกลียดแผลไม่ใหญ่นะคะ เล็กน้อยจริง ๆนะคะ โอเค มาดูในส่วนของด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่าสายซิ่งห้ามพลาดคันนี้คุณลูกค้าตกแต่งมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของดูเม็ดอาร์คด้านนี้นะคะ เม็ดกลมสวยงามตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านในนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยแต่รับประกันเลยคุณลูกค้าว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ มาเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ คุณลูกค้าตำหนินะคะ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีรอยถลอกรอยลอกหรือว่ารอยขีดข่วนใหญ่ ๆ เลยนะคะ โอเค ไปดูทางด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่านะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะนี่เริ่มแรกเลยคุณลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้หนึ่งดวงนะคะ แล้วก็พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ เป็นรูปทรงตามสไตล์แจ๊สเลยลูกค้า แล้วก็ระบบไฟยังติดอยู่แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านความปลอดภัยนะคะคันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กันชนให้นะคะ ด้วยกันถึง สอง จุดเลย แล้วก็ด้านหลังนี้นี่ลูกค้าเก่าตกแต่งท่อมาให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าบอกเลยว่าสายซิ่งห้ามพลาดจริงๆคุณลูกค้าคันนี้ราคาคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มเลยนะคะ โอเค มาเปิดดูท้ายของเขากันเลยนะคะ ว่าด้านในจะกว้างขวางขนาดไหนนะคะ อ่าเปิดมาแล้วคุณลูกค้าดูด้านหลังกว้างขวางนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ คุณลูกค้ายังชัดเจนอยู่นะคะ แล้วก็รอยน็อตอาจจะมีรอยขันมาบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าแต่ย้ำกันอีกทีว่าทางเรามีรับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ โอเค ด้านหลังนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองอันนี้มาให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเขากันดีกว่าว่าคันนี้จะมีอะไรให้บ้างนะคะคันนี้นะคะก็จะมีเป็นยางอะไหล่ให้นะคะหนึ่งอันก็คือไว้ใช้ฉุกเฉินเลยลูกค้า แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงให้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะอ่าถือว่าอุปกรณ์ครบถ้วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันบ้างดีกว่านะคะ เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้ไม่มียอมแมวอยู่แล้วคุณลูกค้า นี่ก็คือไม่มีชนหนักจริงๆคันนี้คุณลูกค้าเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยแบบนี้ตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะคะ สวยงามมากๆสมกับเป็นรถบ้านเลยนะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของ แผงแผงด้านนี้นะคะคุณลูกค้ามาเป็นสีเดียวกันนะคะ สภาพก็อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนใหญ่ ๆ นะคะ โอเค มาดูประตูสุดท้ายกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้านี่เปิดให้ดูทั้งสี่ด้านแบบนี้เลยจุกๆนะคะ แล้วก็ดูเม็ดอาร์คสวยทุกด้านตะเข็บไม่มีบิดเบี้ยวทุกด้านนะคะคุณลูกค้า อ่าแล้วก็ในส่วนของแผงข้างด้านนี้นะคะ มาเป็นสีเดียวกันนะคะคุณลูกค้าตำหนิก็อาจจะมีรอยลอกบ้าง จุดเล็กๆนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ กดได้ทุกปุ่มไม่มีปุ่มไหนเสียหายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค เข้ามาในรถเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นแบบบิดกุญแจธรรมดานะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเบจด้านบนภายในสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็บอกเลยว่ารับรองใส่ซิ่งถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคุณลูกค้ามาเป็นพวงมาลัยธรรมดาแบบนี้นะคะ พวงมาลัยรูปทรงสปอร์ตมากคุณลูกค้าแล้วก็ตำหนินะคะ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของการบังคับพวงมาลัยนะคะ ก็คือยังเป็นปกติไม่มีติดขัดใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์คุณลูกค้าเรือนไมล์คันนี้มาเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลกึ่งแอนะล็อกนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีไฟขึ้นโชว์อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นปุ่ม Econ ปุ่มประหยัดประหยัดพลังงานนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของระบบของเขาที่เป็นออโต้นะคะ นี่ระบบทุกอย่างก็คือยังเป็นปกติไม่มีไฟไม่ใช่ ไม่มีรวนเลยคุณลูกค้า โอเค มาดูในส่วนของคอนโซลกันบ้างดีกว่าคุณลูกค้า คอนโซลนะคะมาเป็นสีดำสวยงามเท่ๆแบบนี้ แล้วก็นี่สายซิ่งต้องถูกใจกับสิ่งนี้แน่นอนนะคะ นั่นก็คือ Defi ครบชุดนะคะ ยกให้ลูกค้าไปเลยนะคะ เพราะลูกค้าเก่าเขาตกแต่งมานะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ โอเคเลื่อนลงมานะคะ คุณลูกค้าก็จะเจอกับแอร์สองช่องที่แอร์เย็นฉ่ำๆไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของ media คันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าเสียบแผ่นซีดีได้นะคะ แล้วก็ เสียบสาย ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test ระบบเสียงของเขากันเลยดีกว่านะคะ นี่คุณลูกค้าเสียงดังนะคะ เสียงเพราะเพลงเพราะนะคะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้ทุกปุ่มกดได้เป็นปกตินะคะ ไม่มีติดขัดนะคะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอที่ปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆนะคะคุณลูกค้าหมุนได้ทุกที่เช่นเดียวกัน นี่ไม่มีปุ่มไหนที่ฝืดหรือว่าอะไรเลยคุณลูกค้าก็คือสภาพสมบูรณ์แบบนะคะแล้วลงมาด้านล่างนะคะคุณลูกค้าก็จะเจอที่จุดบุหรี่ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำให้ถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วขับง่ายสะดวกสบายเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนสภาพเกียร์ก็คือยังดูดีอยู่เลยนะคะเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะคุณลูกค้าก็จะเจอที่วางของวางโทรศัพท์อะไรต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็เบรกมืออะไรทุกอย่างสภาพนะคะ หรือว่าการใช้งานก็คือยังเป็นปกติไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยลูกค้า โอเค มาดูดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่าเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะ หนังนะคะ แล้วก็สลับกับผ้าเล็กๆน้อยๆนะคะคุณลูกค้าลายก็คือจะเป็นลายฉลุหน่อยนะคะ จะเป็นสีกรมนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ สภาพของเบาะนะคะคุณลูกค้าไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ฟองน้ำยังไม่มียุบตัวนะคะ แล้วก็ตรงปีกอะไรต่างๆก็คือ ยังไม่มีรอยยับนะคะ ยังไม่ค่อยมีรอยยับเท่าไหร่ยังนั่งได้สบายๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างนะคะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยค่ะ โอเค ถึงด้านหลังแล้วคุณลูกค้าบอกเลยว่ากว้างขวางนะคะ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังสะอาดสะอาดบนเพดานอะไรต่างๆ ก็คือสะอาดสะอ้านแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะคุณลูกค้าได้ได้แดงนะคะ สภาพเบาะก็คือไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นเดียวกัน ฟองน้ำไม่มียุบตัวนะคะ ยังนั่งได้สบายๆเลย อันนี้คันนี้เบาะด้านหน้าเขาก็จะเปลี่ยนมานะคะ เป็นแบบว่าสายซิ่งอะไรหน่อยบอกเลยว่าคันนี้ถูกใจสายซิ่งแน่นอนคุณลูกค้าตกแต่งมาให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานสุดๆนะคะ คุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันเลยดีกว่าค่ะ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Honda นะคะ กรอบเครื่องสวยงามเครื่องแห้งๆไม่มีรั่วซึมนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงของเดิมของแท้แน่นอนคุณลูกค้า สติกเกอร์มอกเลขตัวถังอะไรเม็ดอาร์คสวยงามนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตอะไรต่างๆนะคะ บางน็อตก็คือแทบไม่มีรอยขันเลยลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้สวยงามนะคะ แล้วก็มีพี่กูสเปชั่นนะคะ มาตรวจสอบให้กว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ว่าจะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอน ถ้าลูกค้าตรวจเจอทางเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถเก๋ง ห้า ประตูที่สายซิ่งห้ามพลาดเลยคุณลูกค้า เป็นคันนี้เลย Honda Jazz นะคะ หนึ่งจุดห้า S นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คุณลูกค้าเป็นรถบ้านอีกด้วยนะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ แปดหมื่น กว่าโลนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง คุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ เพราะว่าลูกค้าจะได้ชุดแต่งแบบยกให้แบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วเป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็มีรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ Car Center นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ Car Center Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ให้รถสภาพเหมือนใหม่ รับเพิ่มไปเลยฟรีๆค่ะ
Premium Beat dot com.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.